เมื่อเราได้ทีมแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือวางแผนการทำงานให้โปรเจกต์ Transmedia ของเรานั้นสำเร็จผลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการเซตเป้าหมายค่ะ ทุกๆ Transmedia Project จะต้องมีเป้าหมายเดียวกันร่วมที่ปลายทางนะคะ ว่าเราอยากให้เกิดอะไรขึ้นที่ปลายทางค่ะ ไม่ว่าเราจะใช้เวลาในการทำ Transmedia นานแค่ไหน มีเรื่องราวในการเล่าเรื่องเยอะแค่ไหน แต่ทั้งหมดจะต้องนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า goal หรือเป้าหมายเดียวกันค่ะ เช่น ถ้าเราอยากขับเคลื่อนสังคม เราก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะว่าเราอยากให้เกิด action อะไรที่เปลี่ยนแปลงสังคมได้ แล้วทุกๆเนื้อหาที่เราออกแบบนั้นจะต้องไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะ นอกจากนั้นเราก็จะต้องกำหนดข้อจำกัดขอบเขตต่างๆของโปรเจกต์เราค่ะ เพื่อที่เราจะสามารถวางแผนในเชิงงบประมาณได้ ทำงานร่วมกับทุกทีม วางทีม แล้วเราก็กำหนดค่ะว่าเราจะมี business model หรือว่ารูปแบบของทั้งการได้มาของต้นทุน แล้วก็การหารายได้อย่างไรบ้าง เมื่อเรากำหนดขอบเขตและเป้าหมายของโปรเจกต์แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นที่สองค่ะ ซึ่งนั่นก็คือขั้นของการ development หรือการพัฒนาค่ะ ขั้นนี้ก็เหมือนกับที่เราเรียนไปในบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สามนั่นแหละค่ะ ก็คือการที่เราเริ่มพัฒนาโครงเรื่อง บทย่อต่างๆ การวางตัว character การกำหนดว่าเราจะมีความยาวของการนำเสนอ Transmedia Project ของเราเท่าไหร่ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนในการปล่อยเนื้อหาเป็นอย่างไร ประสบการณ์ที่เราจะทำให้เกิดขึ้นกับผู้รับสารของเราคืออะไร และที่สำคัญขั้นตอนนี้เราจะต้องพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าชุมชนหรือ Community ด้วยนะคะ เราต้องวางแผนค่ะว่าใน Transmedia Project ของเรานั้น เราจะสร้าง Community ของแฟนให้เกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการดีไซน์หรือการออกแบบค่ะ ซึ่งการดีไซน์หรือออกแบบก็จะประกอบด้วย สาม ส่วนนะคะ ก็คือการดีไซน์เนื้อหาแล้วก็เรื่องที่เราจะเล่า ส่วนที่สองคือคือการดีไซน์เรื่องของประสบการณ์ การมีส่วนร่วม และสุดท้ายก็คือการดีไซน์เรื่องของสื่อเทคโนโลยี และช่องทางที่จะนำเสนอค่ะ เมื่อเราดีไซน์ทั้งสามส่วนแล้ว เราก็จะวางแผนเป็นไทม์ไลน์ค่ะ ว่าเราจะเผยแพร่เนื้อหาของเราเนี่ยจากต้นจนจบไปอย่างไร มีกระบวนการในการวัดผล ประเมินผล มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ มีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายในแต่ละช่วงอย่างไรค่ะขั้นตอนที่สี่นะคะก็คือขั้นตอนของการลองที่จะเผยแพร่เนื้อหาค่ะ ไม่มีใครรู้เลยค่ะว่า Transmedia จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ถ้ายังไม่ได้ทดลองที่จะส่งข้อมูลข่าวสารนั้นเนี่ยไปให้ถึงผู้รับสารค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองทำตามแผนที่เราดีไซน์ไว้นะคะ แล้วในกระบวนการที่เราลองทำเนี่ยในทุกๆครั้งที่เรานำเสนอเรื่องราวกับผู้รับสารแล้วเนี่ยเราจะต้องมีกระบวนการของการประเมินผลค่ะ แล้วก็วัดผลทั้งวัด feedback จากผู้รับสาร วัดว่าเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพหรือเปล่า เรื่องเล่าของเราเนี่ยสามารถต่อร้อยเป็นจิ๊กซอว์ได้จริงไหม สามารถทำให้คนเดินทางไปในหลาย ๆ แพลตฟอร์มได้หรือเปล่า แล้วเราก็สามารถที่จะวน loop กลับมาใหม่ ในการที่เราจะมาดีไซน์มันใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้น Transmedia จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้ทำแล้วจบเพียงแค่การวางแผนขั้นตอนแรกเท่านั้นนะคะ สามารถพัฒนาต่อยอด แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ในระหว่างทางที่เราดำเนินโปรเจกต์อยู่ตลอดเวลาค่ะ โดยสำคัญก็คือเช็ค feedback จากผู้รับสาร ว่าเกิดประสบการณ์และปฏิสัมพันธ์ตามเป้าหมายที่เราอยากให้เกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วถ้าไม่เกิดเราจะดีไซน์อะไรสิ่งใหม่เติมเข้าไปเพื่อให้เกิดสิ่งนั้นได้ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะของทั้งหมดกระบวนการก็คือว่าเราจะ wrap up มันค่ะ เราจะจบกระบวนการ Transmedia ด้วยอะไร สิ่งสำคัญของการจบกระบวนการ Transmedia ก็คือการทำให้คนที่เป็นผู้รับสารที่อยู่ในโลกเนื้อหาเรานั้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาทำบางสิ่งบางอย่างประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของเขาและเป้าหมายที่มีร่วมกับผู้ผลิตสื่อค่ะ แบบนี้เราก็จะทำให้ Transmedia Project นั้นเป็นการเล่าเรื่องอย่างมีส่วนร่วมได้อย่างแท้จริงค่ะ